ตัวนี้ เป็นฟรีลวดนะครับฟรีลวดออก เนี่ยฟรีลวดเวลาเปลี่ยนตัวนี้จะเป็นเช็คระบบแก๊สเราก็ปรับลูกลอยได้
อ่าครับผม
พอเสร็จปุ๊บ เราจะกดตรงที่สวิตช์ปืนก็ได้หรือว่ากลับมา กดที่เดิมก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ลวด 0.8 0.9 1.0 1.2 เราใช้เป็น
ครับ
1.2 ตัวนี้สำคัญหมดครับทุกตัวตัวนี้จะเป็นเชื่อมเหล็กนะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นเชื่อมเหล็กเป็นแก๊สผสม ตัวนี้จะเป็นเชื่อมสแตนเลส
ครับ
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเชื่อมอลูมิเนียมอยู่ที่ว่าอลูมิเนียมเกรดไหนนะครับอลูมิเนียมก็มีหลายเกรดใช่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม
ครับ เลือกเกรดเอา
pure บ้านเราใช้น้อยอยู่ตัวนี้จะเป็นซีรีส์4ตัวนี้จะเป็นซีรีส์5ก็เราใช้ซีรีส์5ก็เป็นตัวล่าง
ครับ
ถ้าเราปรับผิดแล้ว การเชื่อมมันเดินไม่ได้เลยครับลวดมันติดขัดอะไรพวกนี้SP เป็นโปรแกรมเสริมครับพวกนี้เราสามารถ
ไม่ใช้ใช่ไหม
เพิ่มเติมได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือไลลอนก็คือ 2T 2T กดปล่อยดับนะครับได้
กดไปดับ
ตัวนี้จะเป็น 4T ก็คือกดปล่อยแล้วก็เดินปื๊ดจะหยุดเราย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็น Special Auto ก็คือจังหวะกด
ครับ
ให้เราสร้างบ่อก่อนอลูมิเนียมจังหวะแรกถ้ามันไม่ร้อนมันจะเป็นก้อนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เราก็จะมีตัวนี้ช่วยอยู่ที่ว่าเราจะใช้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ต้อง100ขึ้นครับ ถ้าหนาหน่อยก็120ตัวนี้จะเป็นไฟตอนเริ่ม
ครับผม
ส่วนตอนจบถ้ามีปัญหาเรื่อง
หลุม
ตามดหลุมแล้วก็ตัวนี้ช่วยครับตัวนี้ก็จะประมาณ
อ่า
60-70% เกือบครึ่งหนึ่งของ ระบบกระแสไฟตอนเริ่ม
ครับผม
เราใช้เป็น60ส่วนตัวนี้จะเป็น spot ก็คือกด แล้วก็ตั้งเวลาได้ครับกับเวลานี้
อืม
1 วิ1 วิแล้วกดค้างปืนไว้ปื๊ดมันก็ตัดภายใน1 วิ
มันก็ตัด ภายในหนึ่งวิ
เวลางานแต้มมันก็จะ สะดวกครับอยู่ที่ช่างจะเลือกใช้หรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเคนะตัวนี้เป็น ระบบกด
ครับ
ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ตัวนี้เห็นไหมครับอลูมิเนียมบังคับให้ใช้ระบบเพา
ครับผม
จะเป็น single pulse ก็คือ ลักษณะก็คือพูดพ่นไปเลย ความถี่สูงนะครับตัวนี้จะเป็น double pulse
ดับเบิล
ก็จะเขามันจะสร้างเกล็ดให้เห็นชัดขึ้น
ครับ
มันจะช่วยให้เรา เดินเกล็ดได้
สวยขึ้น
ถูกต้อง ส่วนตัวนี้MMA ก็คือเชื่อมได้นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ปรับระบบข้างในมันแต่ก็
ครับ
ถ้าไปปรับก็ กดลงได้เลย นะครับ ส่วนตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือระบบใหม่ก็คือสามารถ save สมมติว่างานประมาณ2 มิลเราใช้อยู่ประมาณนี้ เราก็กด save ไป เราเลือก save นะครับกดตรงนี้ มิมไปมีอยู่50นะครับ ตัวนี้100เลย100ก็คือ100ชิ้นงาน100คนเลย ปึ๊บ เราจะ save ไว้ที่มิม1นะครับ Enter นี่คือ save แล้ว พอปึ๊บเราจะมาเลือกใช้เรากดตัวนี้ ก็คือโหลดเมื่อกี้เราปรับ save ไปที่มิม1แล้วก็หมุนหามิม1เห็นไหมครับ แล้วก็ Enter ปึ๊บ ก็คือ นี่คือล็อกใช้ที่เราล็อกไว้ เวลาใครมากดมันก็ไม่ทำงาน เพราะว่า มันจะเราเลือกจุดที่เรา save ไว้